ในวันกิยามะฮ์เป็นวันที่เราทุกคนนั้นจะถูกสอบสวนและสอบถามถึงสิ่งที่เราได้กระทำเอาไว้ และเรานั้นจะไม่มีสิทธิ์อันใดเลยนอกจากความดีที่เราได้ทำเอาไว้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอินฟิตอรบอกว่า เยามะลาตัมลิกุนัฟซุนลินัฟซินชัยอะวัลอัมรุเยามะอิซินลิลลาห์ วันที่ชีวิตหนึ่งจะไม่มีสิทธิ์ที่จะช่วยเหลืออย่างใดแก่ชีวิตหนึ่ง และกิจการในวันนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายถึงว่า ใครก็แล้วแต่ที่ได้ทำอะไรเอาไว้ เขาเหล่านั้น จะได้รับมัน และ ในวันนั้นไม่มีสิทธิ์ใดที่จะช่วยเหลือชีวิตหนึ่งเว้นแต่จะได้รับการอนุมัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเปิดเผยบางส่วนให้พวกเขาเหล่านั้นจะได้เห็น ในวันที่จะไม่มีสิ่งใดที่จะอำนวยประโยชน์ให้กับเขานอกจากความดีเท่านั้น